วิธีการส่งดาวให้คนที่เล่นเกมใน Facebook นะครับ โดยระบุจำนวนดาวได้ด้วยท่านผู้ชม ปกติเราจะเห็นว่ามีการส่งดาวที่ 50 100 ดาวใช่ไหมครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะระบุจำนวนดาวได้ด้วยท่านผู้ชม โดยก็จะมียอด ดาวคงเหลือของเราที่ด้านบนนี้นะครับผม โอเค วิธีการส่งไม่ยากครับท่านผู้ชมครับ ก็คือก่อนอื่นนั้น คลิปที่เราจะไปดูนะครับ ต้องเป็นคลิปที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็คือตอนนี้อย่างที่ผมดูก็คือเป็นคลิปไลฟ์สดของช่อง แฟนเพจของ PitSeLan ทีวีนะครับ ก็เป็นน้องชายผมเองครับผม ก็กำลังทำการไลฟ์สดเล่นเกม Ring Fit Adventure อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หากเราจะมีการสนับสนุนหรือว่าให้กำลังใจกับครีเอเตอร์นะครับ ก็คลิกเข้าไปดูเนาะ คลิกเข้าไปดูปุ๊บนะครับ ก็กดถูกใจก่อนนะผู้ชม กดถูกใจก่อน จากนั้นก็สามารถกดแชร์นะฮะ แชร์ก่อนนะครับผม เขียนแชร์ได้ด้วยนะผู้ชม ก็กดแชร์ก่อน ให้กำลังใจกันปุ๊บ แล้วก็มีการคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ คอมเมนต์ได้ด้วย สวัสดี สวัสดี
สาวบ้านปลาดุกกันนะฮะ
อย่างนี้นะผม แล้วก็ หากเราต้องการส่งดาวนะครับ ก็ส่งดาวได้ด้วยครับผม โดยการกดตัวนี้นะครับ
กดไลค์ให้น้องด้วยนะครับสาว
ดาวปุ๊บ พอกดปุ๊บนะครับ เราต้องมีดาวคงเหลืออยู่ในระบบก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมีดาวอยู่ที่ 66 ดาวด้วยกันในแอปใน Facebook ของผมนะครับ ถ้าเราไม่พอนะครับ ก็สามารถกดซื้อได้ ซึ่งถ้าหากมี 66 ดาวแบบนี้ก็สามารถกดส่งดาวแบบ 50 ดวงได้นะครับผม แต่ถ้าไม่พอก็กดซื้อตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับซื้อ กดซื้อนะครับ ก็จะมีอัตรานะครับ ก็คืออย่างเช่นอันนี้ 18 ดาวนะครับ 11 บาทเนาะ 55 ดาว 31 บาท 85 ดาว 47 บาท 174 ดาว 93 บาท ตอนนี้ 350 ดาว 175 บาท 590 ดาว 300 บาท 1,200 ดาว 625 บาท ยิ่งซื้อดาวเยอะนะครับ เราก็จะได้ส่วนลดเยอะนะครับผม อย่างอันนี้ก็ได้พันดวงเนาะ 1,200 ดวง 600 บาท ก็ตก 2 ดวงบาทประมาณนี้ แต่ถ้าซื้อถูกๆ มันก็จะ แพงกว่านะผม ก็จะแพงกว่า โดย 1 ดาวที่เราส่งให้เนี่ย ก็จะเท่ากับ 0.01 ดอลลาร์นะครับ ที่เราให้เป็นเงินสนับสนุนนะครับ เป็นดาวเนาะ เขาก็จะไปตีแลกเป็นเงินดอลลาร์อยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์นะครับ ถ้า 100 ดาว 100 ดวงก็อยู่ประมาณที่ 30 บาทครับผม ให้กับครีเอเตอร์ครับ โดยมีการหักส่วนแบ่งกับ Facebook นะครับผม คนละ ประมาณ 40-60% นะครับผม โอเค กดส่งดาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ กำหนดดาวเองนะผู้ชม คลิกที่กำหนดเองนะครับผม เรามี 66 ดาวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ป้อนดาวจำนวนอยู่ที่ 30 ดวง 30 ดวง แบบนี้ครับผม เราก็กดยืนยันครับ แล้วก็กดส่งดาว 30 ดวงได้เลยครับผม
ไม่
นะดาวก็จะไปครับนี่
ให้ดูเลเวลอะไรอย่างงี้ไง
ส่งดาวแล้ว 30 ดวงนะครับผมโอเคเรียบร้อยท่านผู้ชมครับเราก็ส่งดาวให้กับ ครีเอเตอร์ที่กำลังเล่นเกมอยู่ได้ด้วยท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับ
ก็จะขึ้นดาวให้แบบนี้นะครับผมนี่ ก็ให้กำลังใจกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับในการต่อสู้แล้วก็สู้ๆกับชีวิตกันด้วยครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกับผม Mainy Channel ครับสวัสดีครับ